สวัสดีเด้อครับเด้อพาไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ข้าแต่ไอ้ไปถ่ายคลิปหาปูหาปลา บ่ได้มาเบิ่งหน่อไม้สามสี่มื้อฝนมันตกน้ำนะ เฮ็ดผู้เดียวมันก็ ยากแหน่จักหน่อยอยู่ดอกแต่ก็เออใจมักเนาะ ใจมักเป็นการขี้เตอเฮา ที่ยากปานใดเฮาก็เฮ็ดได้พาไปเบิ่งหน่อไม้ ฝนมันตกน้ำๆมานี่หลายมื้อเลยเด้ ออกหลายตัวนี่ โอ้เนี่ยออกหลาย ออกน้อยหน่อยเนาะ หน่อหน่อยมันออกมันไอ้นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย ออกอันนี้บ่ได้ทับออก สับออกน้ำ ลำมันนี่ไว้ให้หยังเนาะ พอต้นสูงเลยโอ้บ่ได้มาเบิ่ง โอ้ย มีดเซเว ของดีมากพี่เห็นไหม ตอนเพิ่นไอ้นี่ ออกบ้านหลายดอก เล่นมันเหื่อเฮ็ดไม้สมตัวนี้ ปล่อยให้มันแก่ซะมันโอน เอ็นไปทั้งห้องน้ำนะ ให้เบิ่งทั้งคนบ่เนี่ย ตัวนี้มันกระแดงแล้วนี่ แต่แต่ใหม่ๆตั้งแต่ให้ไทยเบิ่งแต่ก่อน อันนี้หน่อไม้เห็นนะ หน่อไม้ใส่กิ่งเลย ตัวนี้เดี๋ยวกระเดาเดี๋ยวกระแห้งเองมันดอกว่า อีกคนละพันอีกพันอีกพันหนึ่งตัวนี้ ไอ้กิมซุ่งกันนะแต่กิมซุ่งไอ้ตัวน้อย นี่บ่ออกเว้ย ตอนนั้นเพิ่นออกบอกเลยบัดนี้ สอกละ <coughs> นี่ก็บ่ออกเว้ย <coughs> โอ้ออกใหม่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ออกใหม่ ตั้งแต่มาสับ ตัวนี้บ่ใหญ่เลยตั้งแต่มาสับบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งเป็นอาทิตย์เห็นไหม ไก่ๆให้ได้เฮือน เพราะมันไก่ เฮ็ดคักแม่ ย้อนอยากได้เงินเพิ่นละ เฮ็ดหยังให้มันจัดเต็มไป เฮ็ดได้ก็ คลาก็สั่งอยู่จังไดจังไดอยู่ ตัวนี้ก็กระแดง ดีไป กระแดงอันนึง บ่ใหญ่แล้ว มันเป็นหยัง ในสองปุกเลย โอ้สาม บ่ขึ้นแล้ว พี่นาเขาที่ปะเนาะ โอ้ยมันเบียดขึ้นอยู่ ปลูกก็พอได้กิน ขี้ข้านก็บ่ได้กินละ แต่ก็สิได้กินอีกจักปี มันคุ้ม ปาล์มมันคุ้ม ก็นี่ขึ้นงามอยู่เว้ย นี่ขึ้นหลายอยู่เว้ย ใหญ่ ปัดโท เหมือนว่าเบิ่ง เหี้ยเหี้ย เฮ้ยเลย ถึงไงอยู่ อันนี้ ประมาณนี้นะ ชีวิตอีสานเนาะ ใครกูซื้อเขาได้ เงินได้มือละบาท ก็ดีก็ขาดมือละร้อยได้ผมว่าเนาะ สร้างสรรค์ละ ไอ้ว่าถ้า ว่าจาของผม ว่าทศิลป์ ว่าทศิษย์เออ ในมือละบาทก็ดีก็ขาดมือละร้อยกันพี่น้อง ลูกน้องมากคน เขาไม่ยังไรหรอกครับก็ ถ้าเบิ่งหน่อไม้สิเดี๋ยวขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจเลยครับเด้อสวัสดีครับ